สวัสดีค่ะ อัปเดตเรดาร์ภาคอีสานล่าสุดบ่ายแลงมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีฝนอยู่ไสแน่ เนื่องจากมื้อนี้ภาคอีสานก็จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 70 ของพื้นที่ เฮาไปรับชมรับฟังเรดาร์ที่ 1 กันเลยจ้า เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง ปกคลุมพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี อำเภอด่านซ้าย ท่าลี่ จังหวัดเลย อำเภอเกษตรสมบูรณ์ แก้งคร้อ เมือง จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร อำเภอเมือง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ละหานทราย ปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์จ้า ถัดมา มาอัปเดตอีกหนึ่งเรดาร์ เรดาร์นี้ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ในเขตอำเภอบ้านดุง เมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี บ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ศรีสงคราม ท่าอุเทน เรณูนคร จังหวัดนครพนม ดงหลวง นิคมคำสร้อย ดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร กุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ กลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ เจริญศิลป์ อากาศอำนวย คำตากล้า เมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร และกะ สปป.ลาวจ้า จั่งใดก็ระมัดระวังนะเด้อพี่น้องเนาะ หม่องบริเวณที่มีฝนตก ฝนตกหนัก ฝนสะสม อาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว เดี๋ยวอัปเดตให้ในคลิปหน้า ว่าคืนนี้มีฝนอยู่ไส ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ